ใครจะไปคิดแล้วว่าภาษาที่เราใช้ในทุกๆวัน ก็เป็นผลผลิตหนึ่งจากการเล่นของมนุษย์เช่นเดียวกัน การเล่นคือสิ่งสำคัญในชีวิตของเรา เราจะมีการเล่นในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเล่นในทางความคิด เล่นเกม หรือเล่นในทางโลกแห่งความจริงก็ตาม ภาษาที่เราพูดหรือการใช้ในการสื่อสาร ก็เป็นการเล่นที่เราสามารถเล่นได้ในทุกๆวันโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเช่นเดียวกัน นักประวัติศาสตร์วัฒนธรรมอย่าง Johan Huizinga เขาได้เขียนไว้ในหนังสือ Homo Ludens ของเขาว่า การเล่นเนี่ยเป็นสิ่งในการก่อร่างสมรรถธรรม โดยการก่อร่างสร้างวัฒนธรรมเนี่ยมันก็มีส่วนหนึ่งมาจากการใช้ภาษา เพราะภาษาเนี่ยเราใช้ในการสื่อสาร ในการสร้างของบางอย่าง และในการแลกเปลี่ยนความคิดซึ่งกันและกัน ดังนั้นภาษาเนี่ยจึงเปรียบเสมือนพื้นที่เล่นของมนุษย์ เพราะมนุษย์เองก็ต้องสร้างระบบภาษาขึ้นมาเช่นเดียวกัน ดังนั้นเขาจึงบอกไว้ว่าภาษาเนี่ยมันก็เหมือนเป็นพื้นที่เล่นของมนุษย์เช่นเดียวกับเกม เพราะอะไร เพราะภาษามีระบบโครงสร้าง เมื่อเรามีระบบโครงสร้าง เราใช้ระบบโครงสร้างนั้นในการสร้างประโยค สร้างคำ สร้างสิ่งต่างๆเกิดขึ้นเพื่อใช้ในการสื่อสาร หรือใช้ในการร้อยเรียงขึ้นมาเป็นเรื่องราว ก็เหมือนกับเกมครับ เพราะเกมมีโครงสร้างเหมือนกัน โครงสร้างนั้นเราเรียกว่ากติกา ผู้เล่นใช้กติกาในการอ้างอิง ในการคิดกลยุทธ์ ดัดแปลง รวมกระทั่งการคิดลูกเล่นใหม่ๆ เพื่อค้นหา action ที่เขาสามารถทำได้ เพื่อให้เขาเดินต่อไปข้างหน้าและก่อร่างสร้างความหมายบางอย่างกับเขาได้ มันจึงเปรียบเสมือนว่าจริงๆแล้วเราอ่ะก็เล่นอยู่นะ แต่เล่นในการพูด เล่นในการสื่อสาร เล่นในการคิดคำใหม่ๆในระบบภาษาของเรา แม้ในปัจจุบันนี้เนี่ยที่เราอาจจะพูดได้ว่าเอ้ยภาษามันอาจจะแบบเต็มแล้ว เรารู้สึกว่าภาษามันมีการวิวัฒนาการมาถึงระดับหนึ่งแล้ว แต่เชื่อไหมว่าเราก็ยังพบการเล่นในระบบภาษาอยู่ในทุกๆวันในโลกออนไลน์ เช่นการสร้างมีม การสร้างคำใหม่ๆ การสร้างการอารมณ์ขันเกิดขึ้น การสร้างการโน้มน้าวใจด้วยคำพูดใหม่ๆ การดัดแปลงการเอาประโยคมาต่อกันเพื่อสร้างความหมายใหม่ๆเกิดขึ้น ดังนั้นมันไม่มีทางหายไปหรอก เราเล่นกับภาษาในทุกๆวัน ถ้าเกิดว่ามันไปได้ไกลหน่อยมันจะกลายเป็นไวรัล แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ไปไกลมาก สุดท้ายการเล่นภาษาและคำพูดมีใหม่ๆนั้น จะกลายเป็นคำพูดที่รู้กันในเฉพาะกลุ่ม ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่อาจจะพูด เขียน หรือคิดอะไรบางอย่างลองนึกดูก็ได้ครับว่าเราอ่ะกำลังเล่นกับภาษา เพื่อให้ชีวิตเราอ่ะมันมีความสนุกขึ้นมีความหมายขึ้นเหมือนอย่างที่ Huizinga ได้เคยกล่าวไว้หรือเปล่า